สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องของเบียร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไม่อยู่ในเยอรมนีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาเที่ยว มิลานจ้าทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปจุด ที่เราสามารถเป็นจุดไฮไลท์นะคะ เป็นแบบว่าจะมีด้วยกันทั้งสิ้น5จุดแต่เราไม่รู้จะเก็บหมดไหมนะคะ เพราะวันนี้เหมือนแบบมาผิดวันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะ ถ้างั้นเราก็ไปเที่ยวกันเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็เดินกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะคะว่าโรงแรมที่เราอยู่นะคะ เราก็อยู่ใจกลางเมืองเลยจ้าทุกคน จ้า เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
เราก็เดินทางมาถึงหอศิลป์ Brera นะคะ ซึ่งเป็นหอศิลป์หลักสำหรับภาพวาดของเมืองมิลาน เป็นสถานที่ที่เก็บรวมภาพวาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ Italy นะคะ
ตอนนี้เราก็มาหยุดอยู่จุดแรกนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรนะพีนาโคเทสคา
Pinacoteca di Brera.
พีนาโคเทสคาดิเบรานะคะ ก็คือก็จะเป็นแบบว่าสถาปัตยกรรมของ Italy นะคะ ซึ่งเป็นจุดแรกจุดแบบว่าแลนด์มาร์กนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ hotel ของเรามากที่สุดจ้า เดินมาแค่ 250 เมตรนะคะ แบบว่าใจกลางเมืองมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้ครบรอบเลยค่ะ 360 องศาจ้าทุกคน เดี๋ยวก็ไปกันต่อที่จุดต่อไปนะจ๊ะเราก็จะมีทริคในการถ่ายรูปนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูว่ารูปออกมาได้สวยงามมากจ้ะ เธอต้องยืนบนนี้ยืนจ้า แล้วก็โพสนี่แหละก็คือต้องแท่นนี้จ้ะ แท่นนี้เท่านั้น <laughs> เดี๋ยวจุดต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่แกลเลอรี่วิกตอริโอนะคะ เดี๋ยวตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะที่นั่นก็จะมีแบบว่า เขาจะต้องมีธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมนะคะ มันก็จะมีรูปกระทิงอยู่นะคะ ทุกคนเราก็จะต้องเอาเท้าไปวางที่พิกาจูนะคะทุกคนพิกาจูกระทิงแล้วก็หมุน3รอบนะคะ นั่นคือสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไปนะคะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ เราก็ต้องทำตามธรรมเนียมที่นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปตามหากระทิงกันค่ะ กระทิงที่เราจะต้องเอาเท้าไปเหยียบแล้วก็หมุน3รอบนะคะ ตอนนี้ก็เจอแล้วนะจ๊ะทุกคนแล้วก็พิกาจูนะคะ แล้วก็เกรน ก็มาที่นี่นะคะ ก็คือกระเป๋าสั่นนะจ๊ะทุกคนกระเป๋าตังค์เนี่ยว่าสั่น สั่นมากเลยจ้ะทุกคนก็ตรงนี้จะเป็นกุชชี่นะคะ ซึ่งเราก็เอา กุชชี่นะจ๊ะคือเราต้องมาเยี่ยมกิจการนะคะ ทุกคน ที่แกลเลอรี่แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมของแบรนด์เนมทั้งหมดนะคะ โดยก็จะมีหลุยส์วิตตองมีพราด้ามีดีออนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ มีคนแต่งงานด้วย มีคนแต่งงานด้วยอ่ะ เราต้องหลบเฟรมก่อนหลุยส์วิตตอง จุดต่อไปเลยนะจ๊ะทุกคน ถึงแล้วจ้ามหาวิหารนะคะ มหาวิหารมิลานนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า มหาวิหารเม่นนะคะทุกคน โอ้ very nice. เขาก็ จะปริ้นรูปให้เลยนะคะ รูปหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 3 ยูโรนะคะ ทุกคนรูปละ 3 ยูโรนะคะ คือปริ้นออกมานะคะ แต่ว่ารูปที่เขาถ่ายในกล้องถ่ายรูปนะคะ เราก็ได้รูปครบทุกรูปเลยนะคะ เขาก็จะ transfer เข้าสู่ กล้องในโฟลเดอร์ iPhone ให้เลยนะคะ แบบว่า Amazing มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าตำไปก็ 4-5 รูปนะคะ ดู quality นะคะ คือ quality แบบว่าสวยมากเลยจ้าทุกคน
มหาวิหารแห่งมิลานแห่งนี้นะคะ ที่เรารู้จักกันในภาษา Italy ว่า Duomo de Milano นะคะ ก็จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุด และเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นที่สุดของเมืองมิลาน ที่ ถ้าทุกคนมาถึงที่มิลานแล้วจะพลาดไม่ได้นะคะ พลาดไม่ได้เลย เพราะว่ามหาวิหารแห่งนี้นะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่จัตุรัสใจกลางเมืองมิลานเลยนะคะ ซึ่งมหาวิหารนี้ก็จะมีความอลังการโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมของโลกอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องไปสัมผัสกันอีกครั้งนะคะ ด้าน ในนะคะ เราก็จะต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นใต้ดินที่เขาก็จะ มีประวัติศาสตร์นะคะว่าการก่อตั้งก่อสร้างเป็นยังไง แล้ว คนที่ก่อตั้งเขาก็จะเอามาฝัง ใต้โบสถ์แห่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดปราสาทของมหาวิหารนะคะ ความโดดเด่นของมหาวิหารแห่งนี้นะคะ ก็จะพลาดไม่ได้ก็คือแหลมบนหลังคาวิหารนะคะ ซึ่งวิหารตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีระดับความสูง 108.5 เมตรจากพื้นดินนะคะ ที่ถูกรายล้อมไปด้วยยอดแหลมประมาณ 135 ยอดบนหลังคาทำให้มหาวิหารนั้นดูสง่าสวยงามแปลกตากันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนอกจากนั้นแล้ว ส่วนบริเวณส่วนบนยอดใหญ่ตรงกลางที่ถูกรายล้อมด้วยยอดแหลมนั้น ยังเป็น มาดูนิน่าคือเป็นรูปปั้นรูปแม่พระธรรม ด้วยทองสำริดที่มีขนาดใหญ่สูงประมาณ 4 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ที่ด้านบนหลังคาของมหาวิหารนั้นเราก็สามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพอันสวยงามของเมืองมิลานได้นะคะ โดยเราก็จะต้องจ่ายค่าเข้าชมประมาณ 7 ยูโรสำหรับการเดินเท้าผ่านบันได 158 ขั้นนะคะ เพื่อขึ้นไปชม หรือเราสามารถเลือกจ่ายเพิ่มเป็น 9 ยูโรนะคะ หากต้องการใช้ลิฟต์เพื่อขึ้นชมก็ได้เช่นกันนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะคะ คือเราออกมาตั้งแต่เช้าเลยจ้ะทุกคนคือพอ 11 โมงเช้าใช่ไหม เราก็ออกมาแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 19 นาฬิกานะคะ ทุกคนคือตกใจมากนึกว่าอุ๊ย คือหลงมาอยู่แบบ เมืองกรุงเทพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาเปิดวันอาทิตย์ด้วยจ้าช้อปปิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแบบเปิดวันอาทิตย์โอ้แบรนด์นงแบรนด์เนมแบบยกมาทั้งตึกเลยจ้าคือบอกจริงๆเลยว่าถ้ามามิลานนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมาคือไม่ต้องใส่รองเท้าสวยๆนะจ๊ะทุกคนคือใส่รองเท้าสปอร์ตที่แบบสบายๆสามารถ วิ่งเดินเหินนะคะ เพราะว่า แหมคือแบบเดินกันเป็นกิโลเลยทุกคนแบบว่าช้อปปิ้งนี่คือมาแบบว่าเป็น ทางแบบว่าทั้งถนนเลยก็กำลังเดินกลับโรงแรมนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือในทริปนี้ก็คือรองเท้าผ้าใบนะคะพวกเราจะได้แบบว่า เดินเหินสบายนะคะ แล้วก็ คือช้อปปิ้งที่นี้นะคะ แบบว่าช้อปปิ้งกันอย่างจุใจมากเลยนะคะ ทุกคนมันแบบว่าโห คือไม่เสียทรัพย์มาที่นี่ไม่มีอยู่จริงนะจ๊ะคือแบบว่าเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะคือเข้าไปช็อปไหนอย่างน้อยต้องแบบว่าต้องซื้อเป็นคนที่แบบว่าชอบเกรงใจ ชอบแบบว่าเกรงใจ คนขายอะไรอย่างเงี้ย ตลกตัวเองนะบางครั้งเนี่ยก็สำหรับทริปนี้นะคะ ก็สัญญาว่าถ้าเกิดมีเวลานะคะ ก็จะกลับมาที่ ประเทศ Italy เมืองมิลานอีกนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งแฟชั่นที่แบบว่าสุดยอดเลยทุกคนคือแบบ แหล่งแฟชั่นนะทุกคนแล้วแบบว่า ทุกอย่างหาได้ง่าย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ แล้วเราก็ขอจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ Subscribe แล้วก็กดไลค์นะคะ ก็มาถึงหน้าโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ขอเข้าโรงแรมก่อนนะคะ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน เอาวิเดเซนค่ะ บ๊ายบายจ้า